หลังจากบ่าวอุบลได้ครับรถคันนี้เป็นเวลาหลายอาทิตย์แล้วครับ น่าจะเกือบเดือนแล้วครับ จากเบื้องสภาพก่อนที่จะมาถึงบ่าวอุบลนะครับเกลอะกรังนะครับ เดี๋ยวบ่าวอุบลจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าสภาพรอบข้าง เอาเบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าสภาพเป็นแบบไหนเดี๋ยวบ่าวอุบลจะทำการบูรณะนะพี่น้องนะ บูรณะครับ หากมีเวลานะอาศัยช่วงมีเวลานะครับเพราะว่า ทำงานตลอดเวลา <coughs> เดี๋ยวอาศัยช่วงว่างหรือว่ารอสร้างช่วงมันเสียนะเดี๋ยวบ่าวอุบลจะทำการ บูรณะนำสิ่งสกปรกออกนะให้เลี่ยมให้ดูสะอาดเรื่อยๆนะครับนะค่อยๆเฮ็ดไปครับรถมันไง เดี๋ยว ค่อยทำไปเรื่อยนะเราขับนานเราขับอยู่ไม่รู้สภาพมันเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องนี่เกลอะครังเหลือเกินนะเพราะว่าผ่านหลายมือ อายุมันก็เยอะหลายมือหลายคน ขับแล้วก็เขาไม่ได้ดูแลนะ แต่พอมาอยู่กับบ่าวอุบลนะครับ มันเห็นแล้วมันหงุดหงิดนะพี่น้อง นะได้ขับมานานแล้วล่ะ เกือบเดือนแล้วไม่ค่อยมีเวลานะครับรถเสียก็บางทีก็มันจอดกลางแดดก็ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้มันร้อน วันนี้อากาศดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวบ่าวอุบลจะทำการ บูรณะ หาอะไรมาแซะขี้ คราบจระบงจระบีอะไรออก ทำไปเรื่อยๆครับนะไปติดตามกันครับว่า ภาพก่อนทำกับหลังทำนะไหนพี่น้องได้ดูนะว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะ โอ้เนี่ยดินหนานะ หนาครับหนาครับพี่น้องนี่บ่าวอุบลบ่ได้เอามาใส่นะครับมันอยู่อย่างสี่ของมาแต่แรกอยู่แล้วนะครับ น่าจะเกิดจากการสะสมของน้ำนะ ไอ้ของ ดิน จากการทำงานนะครับที่ปิวมาหรือว่า ไปจมมาหรือเปล่าก็บ่แน่ใจนะครับนะสภาพมันเป็นอย่างสี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวอุบลจะแซะจะเก็บจะทำความสะอาดนะเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามนะครับว่ามันจะสะอาด ขึ้นหรือเปล่านะครับนะลุยกันครับ อุปกรณ์ก็ หาเท่าที่มีนะครับ เอาอะไรคมๆมาแซะเอานะพี่น้อง พอดีครับบ่าวอุบลได้เครื่องมือจากบ้านนะ อันนี้ของบ่าวอุบลเองนะครับขนมาเอง เครื่องมือที่ใส่ซ่อมมอไซค์มาหยังสินะครับ ติดตัวมาเนื่องจากว่าเอามาขันหัวจระบีกันยังพันเดียวกลับนะบ่าวอุบลก็ใส่อุปกรณ์มันนี่แหละครับในการแซะนะนี่เหมาะเลยนะทุกคน เหมาะเลยนี่ แซะดินนะ เดี๋ยวก็ใส่พวกไขโค้งไขควงปากวงปากแบนเนี่ยนะในการช่วยแซะนะครับพี่น้อง โอเคครับติดตามกันครับว่าสภาพนี่นะให้พี่น้องดู เลอะๆจังสี่นะครับ มันจะออกมาสภาพไหนฮะเดี๋ยว จะทำเป็น EP เด้อพี่น้องเด้อติดตามมันครับ มาเริ่มแซะกันเลยพี่น้อง โดยเจ้านี่ อ่ะ มันพอกมานานครับ ค่อยๆแซะไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะวันละนิดวันละหน่อย ไม่ได้มีการดูแลนะครับ เดี๋ยวบ่าวอุบลจะ ค่อยๆทำไปเรื่อย ค่อยๆแซะไปเรื่อยวันละนิดละหน่อยนะครับถ้าเกิดมีโอกาสก็คือ รถเสียรถอะไรอย่างเงี้ยอาศัยช่วงรอช่างนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในร่มเราก็ ทำได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า มันอยู่กลางแดด ก็ไม่ทำนะพี่น้องใครจะไปนั่งทำเดี๋ยวเขาจะว่าดีดนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยครับวันนี้ทำตรงนี้ วันหลังทำที่อื่นนะ โอ้ สภาพดินครับพี่น้อง ผ่านกาลเวลา คิดดูนะครับหนาขนาดนี้ต้องใช้การฟอกของดินกี่นะกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะ มันอยู่โรงโม่นะครับ โรงโม่หินมาก่อนแล้วก็บ่อหินบ่ออะไรอย่างนี้ หลายคนขับนะการขับรถใหญ่นะครับ อยู่กับดินกับหินนะ ถ้าเกิด คนไม่ใส่ใจมันก็จะอย่างนี้แล้วครับ ฝุ่นนี่คือน่าจะเป็นฝุ่นนะพี่น้อง มันหลายวันครับปลิวมากองทับถมหลายเดือน มันก็เกิดกลายเป็นกองดินอย่างนี้นะครับ ฮะค่อยๆแซะกันครับ เมื่อปล่อยไว้นานนะมันก็จะกัดกิน เกิดเป็นสนิมกัดกินตัวรถตัวโครงรถฮะ เดี๋ยวบ่าวอุบลทำการแซะออกถ้าเกิดมันเหลือน้อยแล้วจะทำการฉีดน้ำออกนะครับ นี่ก็แซะ แล้วก็ เอาเฉพาะดินออกก่อนนะครับ หลังจากบ่าวบนทำการแซะ แล้วก็นำดินออกไปบางส่วนนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับ อ่ะ เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วรูปเป็นรถหน่อยครับ เนี่ยฮะยังเหลือบางๆนะเดี๋ยวทำการค่อยๆทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับนะ ทีแรกให้ดูไม่ได้เลยพี่น้องนะ นี่มีเวลานะครับแล้วก็บรรยากาศมันให้นะ อากาศครึมๆไม่แดด <coughs> เปรียบเทียบไม่เห็นนะครับจุดนี้ กับจุดนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้แซะนะแซะไปบ้างบางส่วนนิดหน่อยนะ ดูนะครับความหนานะครับ ความหนาของดินที่สะสม เป็นเวลานานนะ เต็มร่องเลยครับอันนี้แซะออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวบนจะแซะไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ดูติดตามกันครับว่า หน้าตาจะออกมาไงให้ ติดตามรับชมนะครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ดูสภาพกองดินนะครับดินที่เอาออกมานะ น่าจะหลายกิโลนะครับนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยครับเหงื่อตกเหงื่อแตกนะครับ น่าจะ เช้าวันละนิดเช้าวันละหน่อยนะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สะอาดดูดีนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สายจกครับผมขอบคุณครับ